สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Standard Token และ Elite Token ของ Event Winter Spotlight นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Emergency Response Liberty County นั่นเองนะครับ ชื่ออาจจะยาวไปหน่อยนะ วิธีการรับเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วนะครับ ให้เรามาที่บ้านของซานต้าที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลยนะครับ เมื่อเรามาถึงเราจะเจอซานต้ายืนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อเรากด E หลังจากนั้นเนี่ยนะครับตัวภารกิจจะให้เราหากล่องของขวัญทั้งหมด ห้า กล่องนะครับเพื่อแลก Standard Token ก็ให้เรากดโอเคได้เลยนะครับให้ทุกคนกดโอเคปุ่มสีเทานะครับเมื่อกดแล้วก็ให้ทุกคนครับกลับไปเสกรถที่เดิมเลยนะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วก็ให้เรากด E นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเลือกรถที่เราอยากจะเล่นนะครับนะมันจะมีรถฟรีให้เราอยู่นะ ถ้าเกิดเราไม่มีเงินนะครับก็เมื่อเราได้รถที่เราอยากจะเล่นแล้ว ก็ให้เรากด spawn ปุ่มสีขาวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดตรงแผนที่ด้านล่างซ้ายนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรากดปักหมุดนะครับกดคลิกตามผมได้เลยนะครับถ้าเกิดเล่นในคอมเนี่ยให้กดคลิกขวานะครับจะเป็นการวางหมุดเนาะโอเคนะครับเมื่อเราวางหมุดตรงสถานที่ที่เราจะไปแล้วนะครับก็ให้เราขับรถไปหาหมุดที่เราวางไว้หรือว่าที่เราปักไว้นั่นเองนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับก็ให้เรากด E ตรงเบ็ดตกปลาตรงนี้นะครับกด E ค้างไว้นะครับเราจะได้ตัวเบ็ดตกปลามานะครับก็ให้เราเอาเบ็ดตกปลานะครับไปตกปลานะตรงทะเลนะครับเมื่อมีปลามากินเหยื่อแล้วนะครับก็ให้เรากดคลิกนะครับนะให้ตัวเส้นของเรานะครับไปอยู่ตรงจุดที่เป็นสีเขียวๆที่อยู่ทางด้านขวาของเรานะครับนะก็นั่นแหละนะครับเมื่อเราตกได้แล้วนะครับมันจะมีโอกาสที่จะได้กล่องของขวัญมานะครับก็ให้เรากด E เมื่อได้กล่องของขวัญนะครับซึ่งหน้าตากล่องก็ประมาณนี้แหละกด E เลยนะครับก็ให้เราเก็บไปครบ ห้า อันนะครับเมื่อเราได้กล่องของขวัญครบ ห้า อันแล้วเราจะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มานะครับต่อมาสำหรับตัว Elite Token ก็ให้เราเก็บแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ ยี่สิบห้า กล่องเอ้ย ยี่สิบสี่ กล่องนะครับเมื่อเราเก็บครบทั้งหมด ยี่สิบสี่ กล่องนะครับเราก็จะได้ตัวเหรียญตามาแบบนี้นะครับวิธีการรับก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye